สวัสดีครับวันนี้พบกันนะครับผมกับหจกโยจากไทยสยามออโต้ไทยเลสซิ่งนะครับผมวันนี้ก็มีความรู้สาระดีๆเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการ เลือกใช้น้ำมันเครื่องให้ตรงโจทย์นะครับผมกับรถที่คุณใช้นะครับผมว่า เบอร์ไหนที่เหมาะกับรถของ FC ที่ใช้รถนั้นๆนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมกันครับก็สำหรับน้ำมันเครื่องก็จะมีหลายเบอร์นะครับผมก็เดี๋ยวผมพามาดูวิธีแบบง่ายๆเลยนะครับผมเบอร์ที่เราเห็นนะครับผมที่เป็น 10W 30 นะครับกับ 10W 40 นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับผมว่าคำว่า 10W 10W เนี่ยคืออุณหภูมิที่ต่ำนะครับผมส่วน 30 ที่เราเห็นกับ 40 เนี่ยเป็นค่าความหนืดของน้ำมันนะครับผม น้ำมันนะครับในส่วนของตัว 30 ก็จะเหมาะสำหรับรถที่ใช้งานไม่ค่อยหนักเพราะน้ำมันตัวนี้ก็จะบางกว่าแล้วก็จะทำให้ลูกสูบที่ทำงานกับซีลโอลิงอ่ะมันก็จะมีค่าความ หนืดที่น้อยกว่าแต่ในส่วนของ 10 40 นะครับผมก็จะเป็นค่าที่หนากว่ามิฉะนั้นคือน้ำมันเครื่องตัวนี้ก็จะหนากว่าเวลาที่เราทำงานลูกสูบทำงานเนี่ยค่าความหนืดมันก็จะหนากว่าในตัวโอลิงของตัวแหวนสูบก้านสูบนั่นเองนะครับผม ก็เหมือนกันนะครับผมก็เหมือน W 5W 30 ก็เหมือนกันนะครับผมคืออุณหภูมิที่ต่ำนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว 30 ก็อย่างที่บอกก็คือค่าความหนืดนั่นเองนะครับผม รถสำหรับรถที่เป็นพวกรถใหม่ๆก็เป็นพวก common rail พวกนี้ก็จะ การใช้ก็จะเป็นเบอร์นี้เป็นหลักเลยนะครับผมในส่วนของพวกนี้ก็จะเป็นพวก Direct ตัวเก่าๆนะครับพวกนี้ก็จะเป็น Direct ตัวเก่าๆเราก็เลือกตามใช้ความเหมาะสมนะครับผมก็คืออุณหภูมินะครับดูนะครับ 15W 20 40 นี่ก็ ลองดูนะครับว่ารถของทาง FC ท่านไหนที่ใช้ งานหนักไม่หนักก็ลองเลือกความหนืดดูนะครับสำหรับตัวน้ำมันเครื่องก็มาดูในส่วนของเจ้าตัวรถอีโคคาร์ที่คนใช้รถอย่างเราหรือ FC ท่านใช้ท่าน ยังไม่เคยรู้เลยว่ารถอีโคคาร์น้ำมันที่ ใช้ให้ตรงกับรถของท่านเนี่ยเป็นเบอร์อะไรนะครับผมเดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ก็เป็นเบอร์พิเศษนะครับผมก็ตัวนี้จะเป็น 0W20 ก็อย่างที่บอก นะครับรถอีโคคาร์งานไม่ค่อยหนักก็จะเป็นอุณหภูมิที่ต่ำมากแล้วก็ค่าความหนืดตัวนี้ก็จะบางมากเลยนะครับผมสำหรับสายอีโคคาร์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกยาริสสวีฟ หรือ รถที่เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับผมก็จะเน้นเป็นสเปคตัวเบอร์นี้เลยนะครับผมก็จะเหมาะสำหรับอีโคคาร์เลยนะครับก็ลองดูนะครับผมว่ารถอีโคคาร์ของท่านที่ใช้ที่ผ่านมาเนี่ยมันตรงโจทย์หรือไม่มันตรง รุ่นหรือไม่เราก็จะมาดูกันนะครับผมว่า ใช้ยังไงให้มันตรงโจทย์ให้มันตรงรุ่นกับตัวที่เราใช้นะครับผมสำหรับFC ท่านไหนที่ สนใจที่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับผมก็ลองเปิดใจให้กับไทยสยามออโต้ไทยเลสซิ่งนะครับผมเราบริการแถมกองแล้วก็เช็ค 32 รายการให้สำหรับ FC ทุกท่านเลยนะครับผมก็ลองเปิดใจดูนะครับผมว่าไทยสยามออโต้ไทยเลสซิ่งเนี่ยจริงใจให้คุณมากแค่ไหนลองเปิดใจดูนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นเพจอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างล่างนะครับผมแล้วก็ EP หน้าเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่ามีความรู้อะไรดีๆนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ